สวัสดีครับ ผมบุญชัยกับช่องบุญชัยหน้านะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์กว่า 15 ปี และเรื่องราวใหม่ๆ ดีๆ จากประเทศจีน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe และทุบไลค์ผมด้วยนะครับ หลายคนอาจเคยได้ยินนโยบาย Made in China 2025 ที่ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศไว้เป็นนโยบายแห่งชาติ แต่คุณรู้หรือเปล่าครับว่านโยบาย Made in China เนี่ยจะส่งผลกระทบกับจีนและทั่วโลกยังไงบ้าง คลิปนี้เราจะไปดูกันครับ ถ้าพูดถึงคำว่า Made in China คุณจะนึกถึงสินค้าอะไร รองเท้า เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ของพวกนี้ไม่ต้องพูดมาก เราก็รู้กันดีอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ มียูทูบเบอร์ในอเมริกาคนหนึ่งได้ทดลองไม่ใช้สินค้าจีนเป็นเวลา 1 วัน เขาพยายามเดินหาซื้อของในวอลมาร์ทแต่สุดท้ายก็เหลือเพียงผ้าผืนเดียวนะครับที่ไม่ได้ผลิตที่ประเทศจีน หรือช่วงที่ผ่านมาที่ทางออสเตรเลียเนี่ยมีการกล่าวหาว่าจีนเป็นต้นเหตุในการแพร่เชื้อโควิด -19 แล้วก็มีการแบนสินค้าจากจีนนะครับทำให้สินค้าหลายชนิดขาดตลาด จนทำให้มีคนออสเตรเลียเนี่ยออกมาบ่นนะครับว่าค่าครองชีพเนี่ยสูงขึ้นถึงเกือบ 2 เท่าเลยทีเดียว เพราะ Made in China ไม่ใช่แค่สินค้าจีน แต่ว่ามันแทรกซึมเข้าไปสู่ชีวิตประจำวันของคนทั่วโลกไปแล้วครับ จีนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงงานของโลก คำนี้ทุกคนอาจฟังดูคุ้นหูนะครับ แต่ว่ามันมีพลังมากกว่านั้น ขนาดโดนัลด์ทรัมป์ตอนที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยยังต้องออกมาสกัดการเจริญเติบโตของจีนด้วยสงครามการค้า เพราะว่าอุตสาหกรรมการผลิตไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญทำให้เศรษฐกิจจีนเจริญรุ่งเรืองอย่างทุกวันนี้ แต่ถ้าเทียบกับอเมริกานะครับที่เน้นเรื่องการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ จีนอาจดูเป็นเพียงแค่ผู้ผลิตนะครับที่กินกำไรแค่ปลายน้ำแถมยังต้องลงทุนมหาศาลกับทั้งเครื่องจักรแล้วก็โรงงาน แล้วทำไมครับจีนยังต้องกุมเรื่องการผลิตอยู่ในกำมือคำตอบก็คือเพราะทุกสิ่งเริ่มจากการผลิต การผลิตเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือการนำเอาวัตถุดิบมาผ่านกระบวนการจนกลายออกมาเป็นเครื่องมือเครื่องจักรยานพาหนะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนตัว ของชิ้นเล็กๆ อย่างแปรงสีฟันหรือขนมสักถุง หรือว่าจะเป็นของชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นเครื่องบินหรือรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยต่างก็เรียกรวมอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตทั้งนั้น อุตสาหกรรมการผลิตนะครับยังเป็นตัววัดระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้เลย และยังเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าประเทศไหนเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา หรือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ในกลางศตวรรษที่ 18 นะครับอังกฤษเป็นประเทศแรกในโลกที่มีการปฏิวัติทางอุตสาหกรรม โดยเริ่มจากอุตสาหกรรมการทอผ้าฝ้ายทำให้เกาะเล็กๆ อย่างอังกฤษนะครับกลายมาเป็นประเทศมหาอำนาจ ในปลายศตวรรษที่ 19 นะครับก็เกิดการปฏิวัติทางอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 ที่เรียกว่า Technical Revolution ซึ่งหลักๆเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศหลายประเทศนะครับ มีอเมริกา อังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็ญี่ปุ่น ทำให้ประเทศเหล่านี้นะครับกลายขึ้นมาเป็นประเทศที่มีบทบาทต่อเศรษฐกิจโลกจนถึงทุกวันนี้ ในปี 2020 นี้นะครับที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จีนก็ได้ออกมาแสดงศักยภาพในการผลิตอันทรงพลังทำให้คนทั่วโลกต้องตกตะลึง เมื่อมณฑลหูเป่ยเมืองอู่ฮั่นนะครับต้องการรถพยาบาลอย่างเร่งด่วน จีนก็ใช้เวลาเพียง 60 วันในการผลิตรถพยาบาลกู้ชีพชั้นสูงที่เป็น negative pressure นำส่งไปในพื้นที่ และการสร้างโรงพยาบาลหัวเฉินซันที่มีเนื้อที่กว่า 34,000 ตารางเมตร และโรงพยาบาลเหลยเฉินซันนะครับที่มีเนื้อที่กว่า 80,000 ตารางเมตร จีนก็ใช้เวลาเพียง 10 วันในการเสกโรงพยาบาลทั้งสองแห่งนี้ขึ้นมาได้ การผลิตของจีนนะครับมีความหลากหลายมาก จีนเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่มีประเภทการผลิตครบทั้งหมด 220 ประเภทตามการบัญญัติของสหประชาชาติหรือว่า UN และตั้งแต่ปี 2015 นะครับ จีนมีการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียแซงหน้าญี่ปุ่น แต่กว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำในวันนี้นะครับ จีนก็เริ่มต้นอย่างทุลักทุเล จีนในยุคเก่าเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ยากจนนะครับ สามารถผลิตได้ก็แค่สบู่ไม้ขีดไฟ หรือว่าของใช้ประจำวันไม่กี่ชนิดเท่านั้น หลังจากการก่อตั้งสาธารณรัฐจีนขึ้นใหม่ในปี 1949 นะครับ การลงทุนในอุตสาหกรรมหนักก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้จีนมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ในปี 1970 นะครับ จีนสามารถผลิตดาวเทียมดวงแรก ชื่อว่าตงฟางหงอีเฮาและยิงขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จ นับเป็นประเทศที่ 5 ต่อจากโซเวียต อเมริกา ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น ที่สามารถพัฒนาและส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศได้ หลังจากช่วงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ China Economic Reform นะครับ ที่นำโดยประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิง อุตสาหกรรมเบาก็ขยายตัวและเริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อุตสาหกรรมการผลิตของจีนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนกับการผลิตทั่วโลก มีการเติบโตขึ้นจาก 2.7% ในปี 1990 ขึ้นมากินสัดส่วนถึง 6%ในปี 2000 และตัวเลขล่าสุดในปี 2018 นะครับ จีนมีสัดส่วนของการผลิตเมื่อเปรียบเทียบกับทั่วโลกเนี่ยถึง 28.4%หลังจากจีนนะครับได้เข้าร่วมกับองค์การค้าโลกหรือ WTO จีนที่เคยผลิตโดยเน้นแรงงานคนเป็นหลักนะครับ ก็ได้ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นการลงทุนในเครื่องจักรแล้วก็เน้นเรื่องเทคโนโลยีมากขึ้น ผมได้ลองค้นดูเรื่องนโยบายของภาครัฐปีนี้ จีนนะครับมีแผนที่จะเน้นการสนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องจักรและยานพาหนะ เพราะการผลิตเครื่องจักรเนี่ยเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของการผลิตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังเป็นตัวชี้วัดถึงความก้าวหน้าและศักยภาพของการผลิตของประเทศด้วย ยกตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของจีน เริ่มต้นในปี 2008 รถไฟฟ้าความเร็วสูงจากปักกิ่งสู่เทียนจินเปิดให้บริการ เป็นการปักหมุดสำคัญนะครับที่ถือว่าจีนได้เข้าสู่ยุคการคมนาคมที่ล้ำหน้าของโลก และในปีที่แล้วนะครับหรือปี 2019 จีนก็ขึ้นมาครองอันดับหนึ่งเป็นประเทศที่มีเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงยาวที่สุดในโลก และนอกจากเทคโนโลยีการผลิตรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วเนี่ย จีนยังกุมเทคโนโลยีที่สำคัญสำคัญในการผลิตอีกมากมายหลายรายการเลย ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีการจ่ายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เนื่องจากว่าแหล่งทรัพยากรในการผลิตไฟฟ้าของจีนเนี่ยจะอยู่ในภาคเหนือและภาคตะวันตก แต่ว่าแหล่งเศรษฐกิจของจีนนะครับจะอยู่ในฝั่งภาคตะวันออก ซึ่งห่างไกลไปถึง 5,000 กว่ากิโลเมตรทำให้เทคโนโลยีการจ่ายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และยังมีเทคโนโลยี 5G นะครับซึ่งกำลังเป็นกระแสในปี 2019 นะครับเดือนมีนาคม จีนประกาศออกมานะครับว่ามีสัดส่วนการถือครองสิทธิบัตรที่ใช้ในมาตรฐาน 5G ถึง 34%นอกจากนี้นะครับจีนยังมีเทคโนโลยีการผลิตที่ก้าวหน้าอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่นเทคโนโลยีการผลิตยานอวกาศ ดาวเทียมซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ รวมถึงเทคโนโลยี quantum computing และ quantum network ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับ จีนมีการทุ่มเงินการวิจัยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้ตั้งนโยบายการสนับสนุนการวิจัยไว้เป็นสัดส่วนถึง 2.5%ของ GDP ของประเทศ เทียบกับ 2.8%ของสหรัฐ และ 1.1%นะครับของประเทศไทย แต่ว่าถ้าคิดเป็นมูลค่าในการลงทุนแล้วเนี่ย จีนกำลังจะก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการลงทุนด้านการวิจัย ประเทศจีนในภาพจำของคุณเป็นยังไง แต่สำหรับ 15 ปีที่ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของจีน ผมมั่นใจเลยครับว่าจีนนอกจากจะเป็นผู้นำทางด้านการผลิตแล้วเนี่ย จีนจะขึ้นเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของโลกในไม่เกิน 5 ปีนี้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมทุบไลค์ผมด้วยนะครับ